จินตนาเธอเป็นนักศึกษาจบใหม่ไฟแรงผนวกกับธุรกิจโรงสีข้าวที่บ้านกำลังตกต่ำจินตนาเลยกลับมาสืบทอดธุรกิจกิจการที่บ้านของตัวเองข้าวขายไม่ได้ราคาพ่อค้าคนกลางไม่เป็นธรรมเธอรับฟังปัญหาจากลูกจ้างและเอามาวางแผนการทำธุรกิจเสียใหม่เธอเริ่มตัดพ่อค้าคนกลางสร้างแบรนด์และไลฟ์สดขายของด้วยตัวเองลูกน้องทุกคนเห็นความทุ่มเทของเธอดีใจที่จินตนาไม่ทอดทิ้งทุกคนเลยช่วยกันไลฟ์สดอีกแรงหนึ่งโรงสีมีกำไรมากขึ้นเรื่อยๆลูกน้องก็ดีใจเพราะตัวเองก็มีรายได้เพิ่มด้วยก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะขยายกิจการลูกน้องเลยเสนอว่าเรามาทำคาเฟ่กันดีกว่าให้คนได้เห็นวิถีชีวิตของเราทั้งจินตนาและลูกจ้างทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างคาเฟ่ในฝันโดยจุดเด่นของคาเฟ่นี้ที่ทุกคนร่วมกันลงไอเดียคือในระหว่างที่ลูกค้านั่งทานกาแฟก็จะสามารถดูวิธีการทำงานของลูกจ้างจินตนาในโรงสีข้าวได้ด้วยว้าวไอเดียแจ่มไปเลยลูกค้าชมลูกจ้างทุกคนมีความสุขเพราะยิ่งมีคนมาใช้บริการเยอะสินค้าขายได้เยอะตัวเองก็จะไม่ตกงานแน่ๆแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมีชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นการดูหมิ่นความเป็นมนุษย์คิดว่ามีเงินแล้วจะลดทอนศักดิ์ศรีคุณค่าของคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศพอจินตนาจะไลฟ์สดเพื่อชี้แจงก็มีคนมาคอมเมนต์ด่าจนจิตตกหากมีลูกค้าไปอุดหนุนก็จะถูกชาวเน็ตโจมตีว่าสนับสนุนความเหลื่อมล้ำและแขวนประจานเพียงพริบตาเดียวธุรกิจก็เจ๊งขาดกระแสเงินสดและเงินทุนก็หมดจินตนาต้องประกาศปิดทั้งคาเฟ่และโรงสีข้าวชาวเน็ตทุกคนดีใจประกาศชัยชนะฮ่าฮ่าฮ่ามันเจ๊งแล้วว้ยสมน้ำหน้ากลายเป็นไวรัลไปอีกนี่แหละความยุติธรรมล่ะผู้คนจากโลกออนไลน์หลากหลายสาขาอาชีพ happy มีความสุขยกเว้นจินตนาคนเดียวที่เธอมีความทุกข์แต่ไม่ได้ทุกข์เพราะธุรกิจเจ๊งแต่เธอทุกข์เพราะรับผิดชอบชีวิตลูกจ้างไม่ได้ทำให้ลูกจ้างบางคนบ้านถูกยึดบางคนไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่บางคนต้องขายมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวเพื่อให้ลูกมีเงินไปโรงเรียนบางคนกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีงานทำไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออาหารดีๆกินโดยเรื่องเหล่านี้ชาวเน็ตไม่เคยรับรู้เลย